ประมาณเนี่ยบ้านบบอก อู้ถึงปีแสนเลย
สี่แสน
โอ้
ปีแสน
โอ้ตังเกินนะ โอ้นายเฮ้ย โอ้นาย โอ้ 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 เออ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยนาย โอ้ โอ้
ปอดหมดนะ
ត្រេះហើយវាទៅនៅ ត្រា
เต้เต้นไอ้พัดลมนี่มีนะ
វាកដៅឡើងត្រេះ
พัดลม
វាអប់អូអញថាទៅនៅបានមុំអាប់យ៉ាតើបើកប៉ុណ្ណេះកន្លង
โอ้ โอ้ โอ้
มันข้างหลังบ้านนะ
โอ้
เสียไฮโล
โอ้
มันไม่หายหรอกมันตึงสองขาเนาะสองนี่นู่นสองขา หายไว
มันกระเดาแล้วเสียบตาติด
นู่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 บานโตร
เออ
ปูจกราอ้อยลงเหมาะลง โอ้เสรกโอขนาดมาก็เสรกโม
ถึกแบบเนี้ยเนาะ
លើពូមក
อ่ะเลิกพวกเจ้ากี่เฮาโต้หน้าเต
มาดิเนาะ
ลงมาวันปีร
លើពូមកក្រានត្រេ
เออแบบเขาลงมาติดมุ้ย
អញនឹងចាត់ការអយអូស្រែកអូអត់ទីណាអញចង់អយឯងជាងអងទៅលើ
ภาษาอะไรหย่อนรับเล่นเรื่องดิ
បតយកមកយពូក្រានណា
วันปากลงติดมุ้ย กินนะบ้าน ปากกินได้ <laughs> ยับเห็น เอาหมอนมาแม่ เอาหมอนมา
โอ้ โอ้ โอ้
ចេះបានមានថាវាវាពោ ចេះបាន
โอ้
ចៅមិនអើយ
โอ้ โอ้โอ้โห เอาชื่อเรา โอ้
ก็
โอเค โอ้นายโอ้ โอ้นาย เออ
โอ้ยแม่นอัจใจฮัน
โอ้ อืม อืม โอ้ย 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 เออ ไม่เส้นเส้นเส้นเอาไม่ไม่พลิกนะ โอ้นาย
สิบตัวห้าตัว
อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ย
พร โอ้ยไตรตราแต่นี่ ฮะ
ก็นอรวะ
เออ ไม่พอ ซื้อเอ้ยแต่ ตัดเลยงับตรัสเลย เมียนเตียกีเตเตียเองนี่ไง
เมนวะนี่
เออมันแค่ไข่พรรวมมากลันนะ รวมมากลันมากลันไว้นี่ เลาะเตรนี่เมื่อตัว มันมันเมียนพอแคมเต้ ฮะ มันจับแค่ไข่กล่องใจยวนจอแค่ไข่ หนึ่งคุยครับเด็กครับ เลย
กลิ่นนั่นแหละ
จอง <laughs> กันแดดโอยตีนเนี่ย
อืม
คัน
กันได้ละมันมันจองกันได้นะกับบ้านเราปีรวยกันดิ
อืม
ไอ้โง่เออจองบ้านปีรวยเต้ กันได้บ้านเราปีรวยอยู่ที่ก็ได้จริงเลย คือการเราวนอยู่
ก็เลยการแดด
กันได้โอ้ยจิลิงไฮโล
มือ
อีจูเราปีรวย เอ้ยมันอยู่อย่างนี้
ไปจะรูดหมูแดงก็ทูนดูเวียตี
รู้เรื่องป่ะ
เอ๊ ที่เมียนต้องเมียนมีแจ้งนะ แม่น่ะ
กลางแจ้ง
อืม คืออุ้ยต้องสงัดสงัดแต่เอ๊ นักรอยปฏิเองตีนู้ แม่น่ะ เองต้องรับผิดชอบเนอะนะรอยปฏิเอง
รวมเด้งเด้
ใครว่าโง่วะ ตาตานี่ให้ยังโง่อีกวะ จองตัวตรา
ชอบมันก็บ้าอะไร
นี่บ่ ไม่ นี่บ่ ฮะ ก่อน ก็ได้บ่
เขาจะได้
อืม จองมันត្រូវទៅមិនចង់ជួយចងมันត្រូវចិត្តเลย
จองตั้งตั้งเลย
แน่ ลาดห้ามก็ไม่พอตอบลาดนี้
ไม่ต้องไปนี่มันก็
แน่ ตั้งตั้งก็ได้ลาดตั้งนี่อู้เกิดนี่เนาะ มันត្រូវចិត្តណាស់ម្ដងเลยចេះ
เราเรื่องแมวรู้
ไอ้จอง ตายเลย
ไอ้จองที่เรามีเส้นจอง
จองไม่ได้ตังค์
มาแม่มาเราปีรวยไอ้ไอ้มาขายตัวเต้ไอ้ ก็คุยโต๊ะบ้าจ้าจะต้องบ้าเต้ไอ้จองเอง ไอ้มันก็นอนฟังไอ้เนี่ยไอ้มาเราปีรวย
ไอ้ปอเนอะ
ไอ้ข้าไปข้าไปไอ้ เต้เต้ไอ้ไอ้บ้านจุ้ย
อะไรน้ำหนักลานี่โอ้ ทวนจะรับเลย โอ้ นี่ทวนจะรับเลย
แปดสิบเอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทวนจะรับเลยโอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ เออ เอ้ย
Anh cọp cho là pi ruồi à bài anh tí อาเรียม อาเรียม เออเนี่ยจะบายจะพอบานประมาณรวยไอ้กระบาลละปีรวย
โอ้ย โอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย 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 อืม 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 จับไอ้พงใหญ่เทืองแย่เลย
อืม
ฮะ
แก
โอ้ จับกลางมาไหน เออ ที่ทนบ้านเหรอ ฮะ
ทนหน้าบ้าน
โอ้ ทนมาเต้เบิบเลย เอาถ้าทนมาเต้เลย
รถมันนี่
ฮะ
ยังมีรถมันนี่
เออ เออเออ เออ จับเลยไม่ได้โน่ตี เออเออเออ
ทนบ้านทนบ้านเหยียดมวย
เหยียดเนาะ
เออแล้วห้ามเงบ
โอ้
สู้ทนเรา
เก่งเนาะ
เก่งครั้ง
เกิดสู้ครูกันไง
เกิดครั้งก็ทนเรา
เออ เกิดเลยสู้เลยจ้ะ
สู้เลยนะ
เออ เก่งเนาะอย่าเหยียด
อืมเก่งนะเหยียด
เออ
ไอ้ไปเที่ยงเราทนมา
ไอ้เที่ยงเนาะ ทนมาเทพเลยบัดบัดนี้ทนมาเทพนี่เอาทนที่สุดนั่นนี่
ทนก็บัดเลย
เออ แต่จะแก่ชื่อนะ
โรคนี้ จะไม่อยู่เลย
ชื่อจะแก่ข้างในเลย
แก่แก่ไปชี้
อืม วิจารเลยทีนะ โอ้ย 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 เอ้ยนะ เอ้ย เอ้ย วิจะออก เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เออ เออเออ เออเออ โอ้ อย่าปลื้มเลยนี่โอ้ เออ โอ้ยปลื้มเลยนี่โอ้เลย เออ โอ้อะไร มันมีบักออกเลยเลย เอาเธอการมาจะเริ่มพึ่งนี่
ไม่ก็ได้ที่กังมัน
อ๋อ
ก็ได้
อะไร
ก็ได้
นี่จะรับ
อีดักสราซอแต่มากละเขา
โอ้เกิดเองดัก วิ่งเครียดเลย โอ้
นี่รุ่นรุ่นเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้นาย โอ้นายจะรับนะโอ้ โอ้
บางค่ะบ้านบ้านโอนพาลูกเจ้าพระรูมัน
โอ้ เออ
นี่
เออ
นอนนอนจับมัน
เออ โอ้ ทุกเส้นทุกสายเลยเนี่ยนี่
นี่ไงมัดนี่อัตนี่ตัวนี่กอบตัวใส่ตัวไหนมัดตัวไหนนี่ แล้วก็ไม่มาค้าง นี่มองไม่เห็นเลยนี่
มองไม่เห็น
ไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลย
ทำไม อ๋อมันตา ตามันเป็นข้างในนั่นน่ะ
เกี่ยวกับเส้นบ้าง
เป็นต้อนะ
มองไม่เห็นตัวเลยข้างหนึ่งไม่เห็นเลยเนี่ย
ต้อเนื้อมัน
มืดมืดลงมาดูดินี่
ต้อเนื้อมันเข้าไปตาขาวแล้วนะต้องผ่าตัดตา ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับเส้นอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อตอนนั้นผมไปเข้าลอยโลกับจอมทำไมนู่นอ่ะ
ต้องไปขูด ไปโรงพยาบาลวัดไร่ขิงนะ
โ
รงพยาบาลวัดไร่ขิง
ไม่รู้จักเนี่ยก็ว่านี่
นครปฐมไง
โอ้เนี่ยกระทานนี่ก็นี่เหมือนกัน โรงพยาบาลเนี่ยตัดแรงเนี่ยเต็มแพง เป็นหมื่นแล้วมันไม่ตังค์
ขูดขูดต้อเนื้อออก
นี่ทางเดินไม่เห็นเลย
เป็นสีขาวแล้วเห็นไหม ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวสีขาวมันปิดตาหมดนะ
ปิดตาดำหมดแล้ว
อืม
เออแล้วลูกอันนี้จบง่ายก็เลย
ลุก
เจ๊กจัง
หมดอีก
ด้วยมือตื้ออีก
หมดอีกสี่บาทแล้ว
ติ๊กโจ้กล่าว
เล็กตัวตรา หมดแหลกปลาเลย ไหนได้ บาทได้ไง บาท เราตัวรอลงบ้านเลย ตังโอ้ย